ขอเชิญร่วมงานซิโกเด็ก ณ พระมหาจักรพรรดิโพธิสัตว์กวนอิม ตำบลตลาดเกลียบ อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันอาทิตย์ที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา เก้านาฬิกา บวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประกอบไปด้วย บายสีเทพพรหม และบวงสรวงให้ดวงวิญญาณเด็ก และสัมภเวสีที่ยังเร่ร่อน อยู่ในภพภูมินั้นๆ ไปผุดไปเกิด เวลา สิบนาฬิกา พระเถระ สิบหก รูป เจริญพระพุทธมนต์ และถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ เวลา สิบสองนาฬิกา เทกระจาดและแจกทานจำนวน หนึ่งพัน ชุด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที พิธีเททองหล่อ พระกสิติคันโพธิสัตว์ ตี่จังอ้วง เวลา สิบห้านาฬิกา พิธีเชิญดวงวิญญาณขึ้นสู่สวรรค์ เวลา สิบหกนาฬิกา พิธีการเผาภูเขาทอง สิ่งของเครื่องใช้ ให้แก่ดวงวิญญาณเด็ก หลังจากเดินข้ามสะพานอุปสรรค ซึ่งเป็นสะพานที่คลี่คลายปัญหา วุ่นวายในชีวิต พิธีซิโกเด็กนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เว้นแต่ความศรัทธาของแต่ละบุคคลที่จะร่วมบุญกุศล หลังจากเสร็จพิธีแล้ว พระมหาจักรพรรดิโพธิสัตว์กวนอิมจะนำสิ่งของทั้งหมดไปบริจาค